มติคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบสอง เมษายนปีที่แล้วเห็นชอบให้ประเทศไทยไร้แร่ใยหินนะครับ โดยมีมติให้ยกเลิกนำเข้าและผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแร่ใยหิน โดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้รับผิดชอบ ผ่านมากว่า หนึ่ง ปีล่าสุดมีข้อมูลว่าให้ยืดระยะเวลาออกไปอีก ห้า ปี ก่อนที่จะยกเลิกนำเข้าและผลิตอย่างถาวรเนื่องจากต้องศึกษาผลกระทบอย่างละเอียด ผู้สื่อข่าวของเราคุณปัทมพรบึงสว่างได้รับเชิญจากสมาชิกสหภาพเกษตรกรแห่งชาติประเทศอังกฤษ เดินทางร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติของไทย ที่ได้รับผลกระทบถ้ามีการยกเลิกเกิดขึ้น ไปดูตัวอย่างเกษตรกรชาวอังกฤษ ซึ่งได้รับผลกระทบหลังการยกเลิกใช้แร่ใยหินในประเทศเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ติดตามจากรายงานครับ
นี่คือแร่ใยหินกลุ่ม Chrysotile ที่สมาชิกสหภาพเกษตรกรแห่งชาติหรือ เอ็น เอฟ ยู ได้ส่งให้สมาชิกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติของไทยสำรวจดูหลัง เอ็น เอฟ ยู ชี้แจงว่าแร่ใยหินกลุ่ม Chrysotile ที่จับกันอยู่นี้ไม่ใช่สารก่อมะเร็ง เพราะแท้จริงแล้วแร่ใยหินมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือแร่ใยหินแอมฟิโบมีเส้นใยสีฟ้าหรือสีน้ำตาล ซึ่งมีอันตรายต่อร่างกาย เพราะเส้นใยเป็นแท่ง ทนต่อความเป็นกรด เมื่อสูดดมเข้าไปในปอดแล้วร่างกายจะไม่สามารถย่อยสลายได้และตกค้าง ซึ่งกว่าจะส่งผลให้เป็นมะเร็งนั้นอาจใช้เวลานาน สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ขณะที่แร่ใยหินนี้คือ Chrysotile มีเส้นใยสีขาวอ่อนนุ่ม ศูนย์ข้อมูล Chrysotile ระบุว่าภายใน สิบห้า วัน ร่างกายจะกำจัดแร่ใยหินชนิดนี้ได้ครึ่งหนึ่งของปริมาณที่รับไป เพราะเส้นใยไม่สามารถต้านทานความเป็นกรดในร่างกายได้ แร่ใยหินกลุ่มนี้ถูกใช้เป็นส่วนประกอบในกระเบื้องซีเมนต์มุงหลังคา ผ้าเบรกหรือท่อน้ำเนื่องจากช่วยให้วัสดุมีความทนทาน ซึ่งประเภทนี้เป็นกลุ่มเดียวที่ถูกใช้ในไทย อย่างไรก็ตามสหภาพยุโรปได้ยกเลิกการนำเข้าแร่ใยหินทุกประเภท เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการใช้ประเภทแอมฟิโบมาก เช่นเป็นสารประกอบในรถถังที่ใช้รบในสงครามโลกครั้งที่สอง หลายสิบปีต่อมาจึงพบทหารที่ป่วยเป็นมะเร็งจำนวนมาก
There is no asbestos-related mesothelioma in Thailand. We had a, one doctor was explaining on, on his, uh, uh, during his talk of a terrible case of a young man who was working under an asbestos cement roof, died of an asbestos-related disease. He had pictures of his, um, of his family. I asked him the question during a question and answer thing, how did you find the asbestos in the lungs? And he had to admit he hadn't. He just... And it turns out that he's being paid.
Even though they don't have the evidence, but they claim it anyway.
That's right. You've seen it. It happens in England.
ข่าวสามมิติได้ไปดูตัวอย่างฟาร์มที่ได้รับผลกระทบ เช่นเจ้าของฟาร์มรายนี้ในเขตบักกิงแฮมเชอร์ที่ดูแลทุ่งข้าวสาลีและเกษตรกรรมอื่นๆ รวมกว่า หกพัน ไร่ เขาระบุว่าหลังคาแร่ใยหินอายุเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปีของเขาเพิ่งจะเสียหายไป จึงต้องเปลี่ยนเป็นวัสดุทดแทนจาก พี วี เอ แทน เจ้าของฟาร์มบอกว่าค่าใช้จ่ายเพียงโรงเรือนเดียวมากกว่า สอง ล้านบาท แต่มีอายุการใช้งานนานเพียง แปด ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้ในประเทศจะยกเลิกการนำเข้าและผลิตไปแล้ว แต่ก็ยังต้องค่อยๆใช้เวลาทยอยกำจัดหลังคาแร่ใยหินออกไป ซึ่งยังคงมีเหลืออยู่ให้เห็นในฟาร์มหลายแห่ง เรามาอยู่กันที่โรงเรือนเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีการใช้กระเบื้องแร่ใยหินค่ะ เจ้าของฟาร์มบอกกับเรานะคะว่าที่นี่เก่าแก่นานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่สหภาพยุโรปได้มีการประกาศให้ยกเลิกการใช้แร่ใยหินในประเทศนะคะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการยังคงได้รับอนุญาตให้ใช้วัสดุเหล่านี้ต่อไปได้ แต่ว่าหากมีการเสียหายเกิดขึ้นกับกระเบื้องแร่ใยหินนะคะ พวกเขาก็จะต้องซ่อมแซมและเปลี่ยนเป็นวัสดุใหม่ค่ะ เอ็น เอฟ ยู ระบุว่าเฉพาะในแถบมิดเดิลเซ็กที่แต่ก่อนมีฟาร์มหมูกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ขณะนี้เลิกกิจการหมดแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะขาดทุนจากการยกเลิกการใช้แร่ใยหิน ขณะที่ภาพรวมค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการต้องขนย้าย ซึ่งวิธีการต้องรัดกุมไม่ต่างจากการจัดการกัมมันตภาพรังสีนั้น และค่าใช้จ่ายจากการเปลี่ยนวัสดุใหม่ ใช้งบประมาณรวม สามแสน ล้านบาท ปัทมพร บึงสว่างรายงานจากประเทศอังกฤษ
แต่ว่ามีข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขของไทยระบุว่าแร่ใยหินนี่เป็นวัตถุอันตรายที่นำเข้ามาในประเทศไทยกว่า สามสิบ ปีครับเฉลี่ยปีละกว่าแสนตันสูงเป็นอันดับ ห้า ถ้าเทียบกับทั่วโลก จากการตรวจวัดสารฟุ้งกระจายขณะที่มีการตัดกระเบื้องใยหินนั้นพบว่าฝุ่นใยหินหลุดออกมาสู่อากาศได้ในปริมาณที่เกินมาตรฐานกว่า สิบ เท่าเช่นเดียวกับการเหยียบเบรกด้วยผ้าเบรกที่มีส่วนผสมของใยหินนะครับซึ่งฝุ่นเหล่านี้ก็สามารถก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบรวมไปถึงมะเร็งปอดด้วยนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นความก้าวหน้านะครับ มีเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการสัตวแพทย์ของไทยเมื่อคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนสามารถผ่าตัดนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกและยังสามารถผ่าตัดภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันในม้าสำเร็จเป็นครั้งแรกของไทยติดตามกับคุณสุภโชคโอภาสกุลครับ
ก้อนนิ่วขนาดเล็กใหญ่เหล่านี้ถูกผ่าตัดและทยอยนำออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะของช้างพังคำมูลหลังมีอาการเจ็บปวดบวมอักเสบมานานนี่เป็นภารกิจสำคัญของวงการสัตวแพทย์ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนสามารถผ่าตัดแก้ไขภาวะนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก เมื่อ ห้า ปีก่อนพังคำมูลถูกเลี้ยงไว้ใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเริ่มสังเกตเห็นอาการบวมใต้ทวารหนักขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งตอนนั้นถูกมองว่ายังไม่น่าห่วง แล้วก็เป็นช่วงที่ควานช้างเปลี่ยนที่ทำมาหากินมาอยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพอดี ปรากฏว่าอาการบวมทวีความรุนแรงมากขึ้น ประกอบกับพังคำมูล ปัสสาวะกระปิดกระปอยมีภาวะซึมเศร้า กินอาหารน้อยลงและไม่ยอมล้มตัวลงนอนเหมือนปกติทั่วไปสุดท้ายเจ้าของช้างตัดสินใจนำส่งโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ทีมสัตวแพทย์จึงเริ่มตรวจด้วยการส่องกล้องเอนโดสโคปและอัลตราซาวด์กระทั่งทราบว่าเป็นภาวะนิ่วอุดตันในทางเดินปัสสาวะจึงลงมือผ่าตัด แต่สิ่งที่พบคือก้อนนิ่วมีจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ดังนั้นการผ่าตัดต้องใช้ความระมัดระวังมากที่สุดโดยปกติจะไม่มีใครกล้าดำเนินการเพราะหากผิดพลาดไปถูกเส้นเลือดอาจทำให้ช้างได้รับอันตรายได้ ในที่สุดด้วยความชำนาญของสัตวแพทย์ก็สามารถผ่านิ่วออกมาได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ก้อน ขนาดตั้งแต่ สอง เซนติเมตรไปจนถึง สิบ เซนติเมตรหรือขนาดเท่าลูกแอปเปิลน้ำหนักรวมกว่า แปด กิโลกรัม ซึ่งยังไม่นับก้อนเล็กๆขนาดเท่าเม็ดทรายที่มีอีกเป็นจำนวนมากและทุกวันนี้พังคำมูลก็มีสุขภาพแข็งแรงและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง
คือไม่มีใครเคยทำไม่ว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ มันทั้งโลกนี้นะครับ ผมก็ทำเรื่องนี้มานานเป็นสิบปีนะครับ แล้วผมก็สืบค้นเอกสารทั้งหมดอ่ะไม่มีใครเคยเจอหนึ่งก็คือมันไม่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่าสองก็คือตายแล้วเราไม่รู้หรือเปล่านะครับเขาไปเจอในช้างแอฟริกาครั้งหนึ่งแต่เป็นก้อนเล็กๆสองก้อน แต่ตอนเจอในช้างตายแล้วนะครับ แต่เนี่ยคือเป็นครั้งแรกจริงๆ
ประเด็นสำคัญคือเมื่อเราหาสาเหตุได้เจอเนี่ยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องนำไปคือมหาลัยคงไม่มีหน้าที่จะไปตรวจสอบอะไรอย่างนั้นเพราะว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานไหนที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะไปตรวจสอบ การนำช้างมาใช้ในเชิงท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องไปดูสภาพความเป็นอยู่คือคือเราสามารถนำเข้ามาใช้งานได้แต่ต้องต้องให้เขาอยู่ในสภาพที่ดี
สำหรับสาเหตุของการเกิดนิ่วคาดว่าการเลี้ยงใกล้แหล่งน้ำตกที่เกาะพะงันและการกินทางมะพร้าวเป็นอาหารหลักแทนกล้วยหรืออ้อยเป็นเหตุให้เกิดการสะสมของแคลเซียมออกซาเลตจนกลายเป็นนิ่วอุดตัน นอกจากพังคำมูลแล้วนะครับยังมีช้างอีกหลายเชือกทั่วประเทศครับที่อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงหากต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดียวกันหรือใกล้เคียงกันดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปสอดส่องดูแลครับก่อนที่ปัญหาจะมาถึง นอกจากการผ่าตัดนิ่วในช้างสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกแล้วคณะสัตวแพทยศาสตร์ยังสามารถทำศัลยกรรมตัดต่อลำไส้เพื่อแก้ไขภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันในม้าพันธุ์ผสมพื้นเมืองสำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วยความสำเร็จที่เกิดขึ้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมถ่ายทอดความรู้เพื่อให้เกิดการต่อยอดที่จะเป็นประโยชน์ต่อการจัดการสุขภาพสัตว์ในพื้นที่ต่างๆต่อไป สุภโชคโอภาสคุณข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ายังมีข่าววงการแพทย์นะครับเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่กระจกตาเสียนะครับ แพทย์สามารถผ่าตัดให้สามารถมองเห็นเกือบปกติได้แล้วครับ